เฮ้ยแม่งยังไม่จุใจเลยว่ะ
กินที่ร้านมันยังไม่เมาเลยวะ
อืมแต่ว่าแบบ
เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่มาใช่ปะ
ก็ได้อยู่นะ อืม
อืม
นี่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 
ไหนวะอะไรวะ
อะไรวะ
กูซื้อมาแล้วเพื่อนให้หนึ่งอัน
อ้าวแล้ว
จัดไปเพื่อน
ไอ้เอ้ยคนขับเอาไปอีกหนึ่งอัน
ไม่เห็นมีที่เปิดเลยอะ
ผิดด้านเลย
เอ้ยกลับด้าน เอ้ย
อืม
อืมมันต้องเปิดเพลงนี้นะบรรยากาศมันได้จริงๆนะ
มึงเอาเพลงอะไรวะ เพลงอะไรวะ
อื้อ
ช่วงนี้กูแม่งไม่กินกับเพลงแบบนี้เลยว่ะเพื่อน กูขอเปลี่ยนเป็นเพลงนี้แล้วกัน
อ้าว นั่นลมค่ะ
กูแม่งอินกับอะไรแบบนี้ว่ะ
แล้วขอน้ำตาหน่อย
ช่วงนี้กูแบบเศร้าอ่ะ
แล้วไหนน้ำตามึงตีมาเศร้าอะไรตอนนี้วะ
แม่งกูเศร้าจริง
อ้ายเอาเพลงเดิมดีกว่าเพื่อ เริ่มเลย
พี่ขับรถเที่ยวของพี่เนี่ย
อ้าวแล้วทำไมอะครับ
ฝนตกงี้พี่ขับปาดซ้ายปาดขวาหรือเปล่า
เอาปาดยังไงอะใช่ใช่ปาดแบบนี้หรือเปล่าครับ
โห ผมหล่อพี่
โอ
ถ้าพี่ขับงี้พี่ติดคุกนะเป็นห่วงเคนะ
้ ไม่กลัว ไม่เป็นไร มาสิครับ
ถ้าพี่พี่ขับงี้ระวังโดนระวังพี่ขับไปชนคนนะ
ไม่เป็นไรจะตายไปเลย
โอเคนะ ผมผมเตือนพี่แล้วนะ
เก็บไว้
เป็นห่วงเฮ้ย
เก็บไว้
โอเค
เอ้ย
หมายถึงวะ
เอ้ยเพื่อน เห็นใครข้ามถนนหรือเปล่าวะน่ะ
ไหนวะ
แต่ว่า
กูไม่เห็นเห็นเลยว่ะ
ไม่เห็นมีเลยว่ะ
นั่นน่ะไม่เห็นเหรอพวกมึงอ่ะ
นะตาฝาด
ตามึงฝาดแล้ว